คือคำว่าหีนะเนี่ยแปลว่าเรียวยาวก็คือจิ๋มอ่ะ คือยานคืออะไรยานคือยานอวกาศ มหายานคือยานอวกาศที่ใหญ่ๆหีนยานคือยานอวกาศที่เรียวๆถ้าท่านมองว่าถ้าสองอันนี้เป็นยานอวกาศก็มียานแบ่งเป็นยานอวกาศสองลำคือลำนึงก็มหายานหีนยานมหายานนี่ก็เดินทางเข้าไปในจีน นะแล้วหีนยานเนี่ยก็เดินทางมาอย่างที่พวกเรานับถือศาสนาของเราคือหีนยานฝ่ายเถรวาทคือโอวาทของเถระ นี่คือหีนยานของเรา มหายานมุ่งสู่จีนภายหลังต่อมาเกิดลัทธิเต๋าเกิดขึ้นในจีนเพราะว่ามหายานเข้าไปก่อนนะแล้วเกิดลัทธิเต๋าจนกระทั่งศตวรรษที่6ประเทศจีนเนี่ยมีการ ก่อตั้งลัทธิใหม่เกิดขึ้นคือลัทธิฌานนะ เป็นการผสมผสานกันระหว่างพุทธศาสนาอินเดียและศาสนาพุทธลัทธิเต๋าของจีนโดยมีชื่อว่าฌาน เป็นภาษาจีนซึ่งแปลงมาจากภาษาสันสกฤตว่าทยาน และตรงกับภาษาบาลีว่าฌาน เป็นความสำคัญของการปฏิบัติเป็นอย่างยิ่งซึ่งอยู่คู่กับสมาธิความเจริญรุ่งเรืองของลัทธิฌานในประเทศจีนนี้ ศตวรรษที่7ถึง12ในราชวงศ์ถังราชวงศ์ซ่งแบ่งเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ คือแบ่งเนี่ยแบ่งไอ้ลัทธิเซนเนี่ย แบ่งเป็นฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ อันนี้ยังอยู่ในจีนอยู่นะยังไม่เข้ามาญี่ปุ่นยังอยู่ในจีน มันคือลัทธิเซนนี่แหละแต่ว่าอยู่ญี่ปุ่นเรียกเซนอยู่ในจีนเรียกฌาน ไอ้ฝ่ายเหนือก็บอกว่าค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆปฏิบัติไอ้ฝ่ายใต้ก็บอกว่าทำแม่งปุ๊บปั๊บทันทีเลยถ้ากูมุ่งทันทีกูก็จบทันทีแล้วเชื่อกันแล้วลัทธิฝ่ายใต้นี้เองจึงเกิดขนานนามใหม่ว่าลัทธิเชนหรือเซนโดยภายหลังนั้นแบ่งออกได้เป็นสองนิกายเข้าไปในญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นใจร้อนอยากสำเร็จโดยเร็วก็เลยเปลี่ยนเป็น สองนิกายหลักใหม่ ชื่อว่าโซโต้กับรินโซ นิกายหนึ่งคือโซโต้อีกนิกายหนึ่งคือรินโซ สองนิกายนี้แตกต่างมีความเคารพทาง ปันธิธรรมเหมือนกันรายละเอียดข้อปลีกย่อยเกี่ยวกับเรื่องเซนยังมีอีกบ้างแต่ผู้เขียนพิจารณาว่าเขียนไปก็อาจทำให้เกิดความสงสัยจึงหยิบแนวหลักแท้ของจีนมาเขียนรวมไว้กับญี่ปุ่นโดยรวมและเซนเข้าสู่ประเทศอเมริกาในปี 1905 ได้รับความนิยมจวบจนปัจจุบัน ส่วนคิดว่าพระเซนนี่มีภรรยามีเมียอะไรไม่จริงนะครับเพราะว่ายังมี เรื่องของเสพเมถุนอยู่ นะครับเอาละเรามาคุยเซนก็คือมีแค่นี้ คือเซนเนี่ย ถ้าท่านมีเขาคนที่เขียนนี่เข้าท่า เป็นฝรั่งนะฮะ แล้วก็ พุทธมหายานเป็นลัทธิใหญ่ศรัทธามากล้นจนทั่วโลกการเผยแพร่ลัทธิเซนนี้เริ่มจากจีน และแผ่ไปยังญี่ปุ่นไต้หวันเกาหลีฮ่องกง แผ่ลงมาทางตอนใต้คือไทยสิงคโปร์และข้ามทวีปไปที่อเมริกาอังกฤษและอีกหลายประเทศในยุโรป ประเทศไทยเราเซนยังได้รับการนิยมไม่กว้างขวางเท่าไหร่เนื่องจากพุทธศาสนาของเรานั้นมีนิกายหีนยาน เถรวาทเป็นนิกายหลักประจำอยู่ เรื่องการกีดกั้นให้ศาสนาพุทธมหายานลัทธิเซนเข้ามามีบทบาทนั้นมิอาจพึงกระทำได้เนื่องจากเราเป็นประชาธิปไตยที่เปิดกว้างทุกเชื้อชาติศาสนา แต่ก็มีหลายคนหลายกลุ่มที่เริ่มหันมาศึกษาศาสนาเซนมากขึ้น ทั้งสองมีประการด้วยแต่ นิกายเซนนั้นแตกต่างมีปรากฏอยู่ แนวสอนของนิกายเซนเน้นสอนให้อยู่กับความจริงในการยอมรับตัวเองศึกษาธรรมพิจารณาธรรมโดยอาศัยธรรมชาติของชีวิตเป็นสิ่งสั่งสอน จุดหมายบรรลุธรรมตัดสิ้นกิเลสตัณหาอุปทานขันธ์สี่ ขันธ์สิ่งนี้ต่างหากที่คิดว่าเหมาะกับยุคสมัย หรือสมัยร่วมสมัยในยุค 2000 โดยเฉพาะคนไทย คนไทยจำนวนไม่น้อยไม่ได้ศึกษาเซนแล้วก็เข้าใจชัดยิ่งขึ้นว่าศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเน้นสอนเรื่องอะไรเป็นที่สุด ประดุจพุทธประสงค์ของพุทธองค์แต่พุทธศาสนาที่เราท่านนับถือกันอยู่ในปัจจุบัน กลับกลายเป็นเน้นเพียงการทำบุญทำทานขึ้นสวรรค์ลงนรกพิธีกรรมต่างๆเท่านั้นหาใช่เน้นไปเพื่อหลุดพ้นแต่สิ่งเดียว พิธีกรรมนี้จริงอยู่เป็นองค์ประกอบหนึ่งของศาสนาแต่หากว่าไปเข้าไปยุ่งกับมันมากก็ทำให้พระมีเงิน ต่อมาปัญหาเรื่องผู้หญิงปัญหาเรื่องความโลภทางด้านสมณศักดิ์สิ่งเหล่านี้ลองพิจารณาดูจริงหรือเท็จหากว่าศึกษาพุทธเซนจะพบว่าเรื่องต่างเหล่านี้จะเป็นเรื่องธรรมดาของโลก เขาก็มีอีกนะก็จบผมว่าที่เหลือเนี่ยเป็นเรื่อง ซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมว่าผมคุยได้ดีกว่าเขาอะนะ คือต้องเข้าใจนะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยเรา ความรู้ที่เรามีคือจริงๆเนี่ยเรามองเนี่ยผิดหมดว่า ถ้าเรามองถึง ธรรมยุทธ์ในประเทศไทยเนี่ยธรรมยุทธ์ของเราเนี่ยก็เหมือนกับเซนถ้าเอาเซนมาจับนี่แบบเดียวกันคือเราอาศัยความจริงกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เพียงแต่ว่า ก่อนมีธรรมยุทธ์คือธรรมยุทธ์เนี่ยก็คือเถรวาทหีนยานเถรวาทซึ่ง <coughs> พบปฏิบัติทุกอย่างเหมือนสมัยครั้งพุทธกาล แต่การดำเนินการของศาสนาพุทธเนี่ย มันเละ เพราะว่าฝ่ายเถรวาทของเราเนี่ยตั้งแต่สุโขทัยเนี่ยศาสนาพุทธเราเคยหายไป แล้วเราก็ไปเอาลัทธิลังกาวงมาลัทธิลังกาวงก็ไปปนกับอย่างอื่นมาด้วย ทำให้ทุกอย่างมันเริ่มเละเทะกันมาตลอดตั้งแต่ สุโขทัยจนกระทั่งมาถึงอยุธยาแล้วก็ตอนหลังนี่ก็ หลังศรีลังกาก็เจอปัญหาว่าพุทธศาสนาเขาเป๋ไปเป๋ไปเหมือนกันเพราะว่าพอมีศาสดาองค์บางองค์ที่ดังมากก็ไปพาศาสนาเขาเลอะเทอะ จนถ้าถึงมีบอกว่า รัชกาลที่สี่จึงให้มีการคิดค้นขึ้นมาว่าขออธิษฐานว่าจะมีลัทธิไม่ใช่มี ศาสนาพุทธมีอันไหนข้อวัดไหนของพระองค์ไหนบางที่ปฏิบัติเหมือนสมัยครั้งพุทธกาลที่ยังหลงเหลืออยู่ใน สุวรรณภูมิคือในสยามประเทศก็เจอพระเดโชมีพระเดโชมีก็มีหลวงปู่เสาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เสาก็มีหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่มั่นภูริทัตโตก็คืออาจารย์ใหญ่ของมีหลวงปู่แหวนหลวงปู่อ่อนหลวงปู่ขาวหลวงปู่เทศหลวงปู่หลุยหลวงปู่ชอบพวกนี้แล้วอาจารย์สมชายหลวงตามหาบัวพวกนี้เป็นศิษย์หมดแล้วก็ไล่เลียงลงมาจนถึงปัจจุบันนี้ ประมาณ 3-4 generation คือแค่4 generation เองนะที่ฝ่ายธรรมยุทธ์ซึ่งแบ่งออกเป็น2นิกายเหมือนกันฝ่ายหนึ่งปฏิบัติพระป่าอีกฝ่ายหนึ่งก็คืออยู่ในวัดบวรคือฝ่าย ศึกษาพระธรรมอีกฝ่ายปฏิบัติก็ไปเดินจงกรมไปวิเวกปีกวิเวก ไปท่องป่าอะไรต่างๆเรื่องอาศัยความจริงแบบนิกายเซนคืออาศัยความจริงความจริงของธรรมชาติและความจริงของพุทธศาสนา คือความจริงของจิตและการหลุดพ้น นี่คือเรื่องราวของเซนนะเรื่องราวของโตชินท่านจะเห็นเลยว่าชินโตกับเซนนี่เหมือนกันเพราะไม่มีใครรู้ว่าชินโตคืออะไรจริงๆมันไม่ยากเลยเพราะชินโตคือไป้เหล่าเอียคือ pantheism ซึ่งเหมือนกันหมดทั้งสุวรรณภูมิย้อนขึ้นไปถึงย้อนขึ้นไปจีนโบราณทั้งหมดเหมือนกันหมดก็คือ pantheism ก็คือไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษ มีเชงเม้งมีตรุษจีนอย่างเงี้ยเหมือนกันหมดไม่ได้แปลกอะไรเลยในเอเชียทุกอย่างเหมือนกันหมด ตอนนี้เรามาจบเรื่องของ ชินโตเรื่องเซน <coughs> ญี่ปุ่นมีเรื่องหนึ่งซึ่งคนเราพวกเราเนี่ยไม่รู้ผมเล่าเรื่องวากิวเนื้อวากิวว่า วากิวคือเนื้อของเทพเจ้าเรื่องนี้มีมา4,000 3-4 พันปีเพราะคิดว่าเทพเจ้าอาเมนั้นเป็นคนสร้างชาวญี่ปุ่นส่งวัววากิวมาให้เพื่อให้วัวอดตายแล้วพันวัววาเรียกว่าวากิวแต่พันมันไม่มีใครรู้เพราะเรื่องนี้มันย้อนหลังไป 3-4 พันปีมันไม่มีบันทึกอะไรเลย บันทึกที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าซูโม่ ท่านจะเห็นว่าทำไม ว่าใครเป็นคนคิดซูโม่ขึ้นมาว่า กฎเกณฑ์กติกาการมวยของซูโม่ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมต้องขีดวง ทำไมต้อง ขุนให้ท้องอ้วนๆทำไมต้องไว้ผมทรงนี้ไอ้ผมทรงซูโม่นี่แหละ แล้วทำไมเวลาต่อสู้ต้องโรยเกลือทำไมต้องยกขาสองข้างขวาทีซ้ายทีขึ้นมากระแทกข่มขวัญคู่ต่อสู้ก่อนที่จะเข้าไปในวงนั้นเพื่อต่อสู้ ซูโม่ธรรมดาเนี่ยยิ่งใหญ่มากนะในญี่ปุ่นนี่ซูโม่จะเป็นลูกพีระมิดเลยนะการแข่งขันเขาจะขึ้นเป็นลูกพีระมิดว่ายอดสุดจะมีใครบ้างแล้วก็ไต่เต้าตามพีระมิด ซูโม่โดยที่ดังๆพวกดังๆเก่งๆมีชื่อเนี่ยค่าตัวสูงมากแล้วก็คนที่จะไปดูค่าตัวดูซูโม่นี่แพงมากซูโม่นี่ล้างก้นล้าง จูตัวเองไม่ได้นะล้างไม่ได้ต้องจ้างคนมาล้างก้นเวลาอึก็มีคนมาเช็ดก้นให้ล้างก้นให้ล้างจูคนไทยมีหลายคนไปรับจ้างหน้าที่ล้างก้นซูโม่เดือนหนึ่ง 50,000 บาทนะเดือนหนึ่ง รายได้ 50,000 บาท แต่นี่ซูโม่มาจากไหน คนญี่ปุ่นเนี่ยคนไทยชอบดูชอบกัดจิ้งหรีดคนญี่ปุ่นชอบกัดแมงมุมท่านอาจจะงงญี่ปุ่นเนี่ยมีแมงมุมเยอะ คนญี่ปุ่นเนี่ยชอบกัดแมงมุม ไอ้แมงมุมเวลามันจะกัดกันเนี่ย ถ้าท่านเคยดูแมงมุมกัดกันก็จะแปลกใจมากมันคือท่าของซูโม่เลย มันจะยกขาขวาขึ้นมา ลอยอยู่กลางอากาศแล้วก็แทกลงพื้น แล้วก็ยกขาซ้ายขึ้นแล้วก็แทกลงพื้นแล้วมันก็กระแทกเนี่ยพักนึงก็เข้าพันตูกันข้างในเข้าไปพัวพันกันอยู่ในวงในจนกระทั่งแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร นี่คือการต่อสู้ของแมงมุมซึ่งซูโม่เอามาเป็นหลัก เอามาใช้กันในสมัยเก่า เอาคนมาทำเป็นแมงมุมอ่ะแล้วก็สมัยโชกุนโตกุกาวะที่สร้างมวยซูโม่เป็นระบบจนมาถึงปัจจุบันนี้แต่ก่อนมันก็ยังสู้กันไม่คือต่างคนต่างท้องที่ต่างจัดมวยซูโม่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมขุนให้ซูโม่เนี่ยก็ท้องใหญ่ๆเพราะเหมือนแมงมุมอ่ะ แมงมุมท้องมันกลมเนี่ยเหมือนกันเลยซูโม่ถูกขุนขึ้นมาให้แมงมุมมีเหมือนแมงมุมคือท้องใหญ่ๆการต่อสู้ซูโม่คือการต่อสู้ของแมงมุมอาศัยแมงมุมมาเป็นหลักในการต่อสู้ เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เรามองซูโม่เนี่ยอ้วนตัวใหญ่แต่เขาฝึกมาตั้งแต่เด็กนะเขาฝึกซูโม่มาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้น เขาฝึกให้อ้วนฝึกให้พุงใหญ่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เขาก็ฝึกความไวและความแรงแข็งแรงเขาอ้วนจริงฮะแต่เนื้อหนังเขาแข็งปึกเลยนะครับแข็งแรงมากทีเดียว ญี่ปุ่นวันนี้ที่จากศาสนาที่ถามมาเซนก็อธิบายมา เข้าไป20 นาทีตั้งแต่ต้นจนจบต่อไปเราก็คงจะมาตอบคำถามกันตอบกัน ผมทำเรื่องชินโตเรื่องเซน เรื่องศาสนาเปรียบเทียบศาสนาไทยก่อนจะจบวันนี้จะบอกด้วยว่าญี่ปุ่นมีศาสนาพุทธ254 นิกายในปัจจุบันเนี่ย ถ้าลองคิดว่าเยอะขนาดไหน ญี่ปุ่นมีศาสนาพุทธ254 นิกายซึ่งเลอะเทอะหมดเลย ถึง254 นิกายนี่เละเทะเลอะเทอะแต่มีอยู่อย่างเดียวที่เหมือนกัน คือการสวดไม่ว่าการสวดยะถาวารีวหามยังเหมือนของเราการสวดถวาย สังฆทานก็ยังอิมานิมายังพันเตภัตตานิสปริวรานิยังเหมือนอยู่เหมือนกัน ก่อนจบวันนี้ก็เดี๋ยวถ้าผมหาเจอก็จะเอามาให้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจแป๊บนึงนะครับ เราเคยรู้เรื่องของ <coughs> การถวายสังฆทาน เขาก็จะขึ้นต้นว่า <coughs> ผมยังไม่บอกหมดนะ <coughs> มันยาว อิมานิพยังพันเตภัตตานิสัปปริวรานิภิกขุสังคสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตนี่คือการบทกล่าวนำในการถวายสังฆทานนะให้กับคนตายเนี่ย ก็มีแฟนคลับ บรรพตคนหนึ่งก็เอาเรื่องนี้มาเสนอซึ่งผมดูแล้วก็ดี เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถ้าลองฟังดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวดูเครื่องเดินมาโอเค เราจะขึ้นต้นเขาก็ขึ้นต้นว่า อิมานิภริยาพันเตสามีทานานิสัปปริวรานิภริยาสังกสะโอโนชยามะภริยาพันเตภริยาสงโคอิมานิภริยานานิสัปปริวรานิปฏิคันหาตุ สามีจะหาตังมานะหลายๆสตังภริยาจะสุขังจะนะยะคำแปลต่อเป็นคำแปลนะ ข้าแต่ภริยาผู้เจริญข้าพเจ้าสามีทั้งหลายขอน้อมถวายร่างกายและชีวิตอีกทั้งเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนทั้งหลายเหล่านี้แด่ภริยาของข้าพเจ้าขอภริยาจงรับเบี้ยเลี้ยงและเงินเดือนทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์และความสุขของภริยาบนความทุกข์ของบรรดาสามีทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญสาธุ อันนี้เป็นภาษาบาลีนะแต่ว่า มีคนเอามาให้อ่านเราก็จะมาอ่านให้ฟังก็เหมือนกับภาษาบาลีของตัวบรรพตเองที่เขาบอกว่า ชาราภาริยายะสัทธังเทเหอัสนะภาโวทุกขังโหติแปลว่าการอยู่กับเมียแก่ที่บ้านเป็นทุกข์หนัก แล้วก็มีต่ออันนี้ของผมเองนะอันนี้ของผมเองไม่ได้เอาจากใครนะแล้วไม่ต้องไปหาเพราะไอ้บรรพตไปศึกษาภาษาบาลีมาอย่างดีเลยแต่บรรพตมหาพระพรหมมุนีมหาบรรพต อสุจิจาโลสเปโตภิกขุเป็นคนคิดขึ้นมานะเรียกว่า คานิกะภริยายะพาหิเคหังสุขังโหติ การมีเมียเด็กอยู่นอกบ้านเป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ วันนี้ก็เลยก็เรียกว่าเอวังมีด้วยประการเช่นนี้ต่อไปเราก็จะมาตอบคำถามคำตอบกัน คำถามแรกคือเซบาสเตียนสตาร์ค ลุงบ้านพับที่นับถือทำไมอุดมเดชออกมาปฏิเสธข่าวปฏิวัติซ้อนสรุปแล้วเขาอยู่ข้างไหนกันแน่แล้วปฏิบัติการรัฐประหารคมเฉือนคมจะเกิดขึ้นหรือไม่ครับขอบพระคุณ ถามคุณอุดมเดชเนี่ยออกมาปฏิเสธคงถ้าถามส่วนตัวอาเจกนะไม่มีการปฏิวัติ เดี๋ยวลองฟังที่เมนอะลองฟังที่เมนไม่มีการปฏิวัติซ้อนแต่ถ้ามีการปฏิวัติซ้อนอีกทีก็คือปฏิวัติตัวเองเหมือนสมัยถนอมปฏิวัติประภาสหรือประภาสปฏิวัติถนอมคือมันปฏิวัติ